ตับเด้อพี่น้อง
แต่เนื้อดีนะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
โอเคอยู่นะ
บ้านโคกนกครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ธรรมดาพอเอาชงเวฟมาลองเปล่าชงเวฟ
นุ่มแบบละลายในปาก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ซอยจุ๊จ้า จุดจวดอ่ะค่ะ คุณเบลค่ะ คุณเบลสาธิตวิธีการกินซอยจุ๊นะคะ
จริงๆก็คือเคยดูที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เขากินกันก็
ซาชิมิเนาะ
ใช่ใช่ขอเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อนะคะอย่างดีนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ
จวด
ไม่นะคะ มันน้อยไป มันน้อยไปจ้า
เออ ต้องหั่นละ
อืม
บีบบักหน้าบอจวดบอ
เนื้อนี่
ให้อยู่มะนาวเสีย
เนื้อนะ
ตับจ้า
ว้าว
จุตับจ้า
มันดีมากคุณค่ะ อืม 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 มันดีมากค่ะ
นัวครับ
แต่ถ้าสูตรลับนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบว่ามันขมแบบว่าอุ้ยแจ่วมันขมจังเลยเนี่ยนะคะ แนะนำให้เหยาะมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จิ้มไปนะคะ แซ่บ
เข้าตากูไหม
แซ่บมากค่ะ
Happy ผักนี่ผัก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 เอาให้เพื่อนก่อนเอาผัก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  Happy
ขมปี
Happy birthday
Happy Happy
เฮ้ยอย่าชิมดิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เอาผักตามเข้าไปค่ะ เก่งมากค่ะ คุณทำได้
ใส่ไข่เจียวหลายนะเอานี่บีบบักหน้า
ที่ตลาดไม่มีหอยแมงภู่อ่ะ
ตับเด้อพี่น้อง
ว้าว
อยู่ที่ไหนเอ่ย บ้านโคกนกครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ธรรมดาพอเอาชงเวฟมาลองเปล่าชงเวฟ
นุ่มแบบละลายในปาก
นี่แนวก่อนเลยใครไม่ลองเลย
เชิญ
โดน
ฝากก่อนพี่
แล้วนี่
อร่อย
เลิศ
มันติดนานนะ
Love you more than I can say ทั้งเพลงร้องได้แค่นี้
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. อธิษฐานก่อน
เย้
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาอีก